ถ้าบ้านตรงข้ามเป็นบ้านร้างจะส่งผลอย่างไรกับฮวงจุ้ยบ้านของเรา คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮง สำหรับเรื่องของบ้านร้างนะครับ ที่อยู่บริเวณตรงข้ามเลยนะของบ้านเรา หรือจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของบ้านเราเนี่ยอันนี้เนี่ยมีผลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านร้างเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราถือว่าเป็นพลังงานที่หยุดนิ่ง เป็นพลังงานหยินนะครับหรือว่าเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงเรื่องของความมืด บ่งบอกถึงเรื่องของพลังงานที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เป็นพลังงานหยุดนิ่ง เวลาที่มากระทบนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามเราเลยเนี่ยหรือว่าอยู่ด้านข้างบ้านเราเนี่ย บ้านเราเนี่ยครับเป็นบ้านที่มีคนอยู่อาศัยมีการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย เราเรียกว่าเป็นบ้านที่มีพลังหยาง ดังนั้นนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามหรือซ้ายมือขวามือของเราเนี่ยเป็นบ้านร้าง เรียกได้ว่าจะได้รับผลกระทบจากพลังหยิน ทำให้เรานะครับเกิดเรื่องของการถูกครอบงำต่างๆนะทำให้เราเนี่ยไม่สบายใจละเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยไม่ดีอันนี้มีผลต่อสภาพจิตใจนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จุดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการรวมตัวของ พลังที่ไม่ดีนะครับทำให้เราอาจจะเกิดเห็นภาพไม่ดีเกิดภาพหลอนได้ นะครับดังนั้น วิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือใช้หลักการที่เรียกว่าพลังหยางกำจัดพลังหยิน นะครับก็คือการติดตั้ง ดวงไฟ หรือว่าแสงสว่างนะครับบริเวณหน้าบ้านเรา ทางด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยให้มีแสงสว่างเพื่อให้แสงสว่างเนี่ยที่เป็นพลังหยางเนี่ย เข้าไปกลบ พลังหยินฝั่งตรงข้ามบ้านเราหรือว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับแก้ที่สามารถทำได้นะครับง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับ ส่วนสีของแสงไฟ อันนี้ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับแต่โดยปกติแล้วก็แนะนำเป็นแสงสีขาวหรือว่าแสงอมเหลืองนวลๆนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปใช้สีอื่นๆนะครับให้ยุ่งยาก เป็นการเพิ่มแสงสว่างนะครับเท่านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขพลังร้ายที่มาจากบ้านร้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งบ้านร้างที่อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาของเรานะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้แบบง่ายๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขเรื่องของฮวงจุ้ยร้ายๆได้แบบง่ายๆนะครับด้วยตนเองแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ